สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผม Eddy นะครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนี่เองนะครับผมอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดปทุมนี่เองนะครับผมอ่าใครมาไม่ถูกก็ search อินเทอร์เน็ตมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพามาชมกับคันนี้ครับ กับเจ้า wildtrak นะครับผมหก speed นะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะหล่อๆเท่ๆไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผม ก่อนไปชมนะครับผมผมขอนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม อย่างนั้นไปชมกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมผม Eddy นะครับผมผมพามาชมกับคันนี้นะครับ กับเจ้าตัว Ford wildtrak นะครับผมกับคันนี้ฮะ wildtrak ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับผมก็จะมีเกียร์ธรรมดานะครับผมแล้วก็เกียร์ออโต้หก speed แล้วก็เกียร์ออโต้สิบ speed เนี่ยจะมีทั้งขับ สอง แล้วก็ขับ สี่ นะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะครับผมอ่ากับหล่อๆแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าคันนี้จัดอะไรมาบ้างนะครับผมกับอย่างแรกครับผมนี่เลยคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ออกสีเทาๆนะจะเป็นออกสีเทาดำ และก็คันนี้นะครับผมจะใส่มาในชุดของอ่าครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์เดียวกับ Raptor นะครับผมพร้อมกับ ช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับผมเวลาเราขับรถเนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีไฟสิวหรือไฟหรี่ทั้งหมดตรงนี้ สาม จุดนะครับผม จะเป็นสีส้มก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสีขาวก็ได้นะครับผมอ่าอยู่ที่เราเลือกได้เลยนะครับ และก็คันนี้ครับผมจัดมาในชุดของสกู๊ปบนนะครับผมสกู๊ปบนคันนี้นะครับผมเป็นทรงฟิตนะครับผมเขาเรียกว่าทรงฟิตนะจะเป็นทรงสูงหรือทรงฟิตนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับรูปแรดแบบนี้นะครับผมนี่ฮะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่เลย อ่านี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมยังไม่จบแค่นั้นนะครับกับคันนี้เนี่ยเสริมรอออกมาด้วยนี่เลยครับผมงานชุดแต่งของ Y นะครับผมนี่ฮะงานชุดแต่งของ Y ในส่วนของชุดนี้เนี่ยสเกิร์ตทั้งเซตเลยนะครับผมชุดนี้คือสเกิร์ตทั้งเซตนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ คิ้วล้อแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ฮะถ้ามีทั้งสเกิร์ตแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้นะครับผมจัดมาให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดใส่ชุด Y ปุ๊บเนี่ยเขาจะมาเข้าเซตกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อหน้าหลังนะครับผมมาในเซตเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะจะมาในชุดของนี่เลยครับผม ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นตัวท็อป ขับสี่นะครับผมจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมนี่เลยแล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้าเห็นไหมครับด้านล่างนะเห็นไหมครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมหลอดไม่ได้ขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าทาง Ford เล็งเห็นว่าเวลาเราเลี้ยวรถแล้วเนี่ยก็จะช่วยเตือนช่วยมุมอับสายตาก็คือจะมีไฟ ในส่วนของสปอตไลท์ตรงนี้เพิ่มติดเพิ่มเติมมาด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะติดถ้าเลี้ยวขวาก็จะติดฝั่งนี้นะครับผมในกรณีที่ว่าเราจะเลี้ยวรถเข้าซอยหรือเข้าบ้านนั่นเองนะครับผมอ่านี่ครับแล้วก็งานชุดแต่งของ Y ตัวนี้นะฮะลูกค้าเนี่ยให้จัดมาในชุดของงานสีดำทั้งเซตแบบนี้นะครับผม จริงๆแล้วสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่โอ้โหสีดำก็ดูแบบคมเข้มไปอีกแบบนึงเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของล้อของเขานะครับผม ล้อของเขาตัวนี้นะครับจะมาในชุดล้อในส่วนของขอบยี่สิบนะครับผมตัวนี้จัดมาในลบสิบแปดนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเลี้ยวจะติดทีเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าลบสิบแปดนี่กำลังสวยแล้วนะแล้วก็จัดมาในชุดของยางเรดาร์นะครับผมเป็นยาง เอ็ม ที อาร์ เจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้โอ้โหหล่อๆนะครับผม นี่ฮะ คันนี้เนี่ยลูกค้าบางคนสอบถามมาว่า เปลี่ยนปีกนกไหมแล้วก็ต้องเปลี่ยนโช้คหรือเปล่าไม่จำเป็นนะผมตัวนี้ จัดมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ อ่านี่นะครับ นี่นะครับจัดมาแบบนี้ได้เลยนะนี่เลย อ่าแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อของเขานะผมคิ้วล้อของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีสัญลักษณ์คำว่า Y แบบนี้ด้วยนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนี่ฮะโอ้โหล้อสวยๆสไตล์อเมริกันพร้อมกับยาง เอ็ม ที นะฮะค่อนข้างจะเข้ากันเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะผมทุกคนฮะ นี่ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมนี่ดูด้านข้างกันก่อนเลยดีกว่าว่ายกสองนิ้วมาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขาจะติดมาในส่วนของนี่เลยครับผม ที่รองมือเปิดนะครับผมเวลาเล็บของเรายาวอย่างนี้เวลา อ่าเปิดอะไรเงี้ยจะเป็นรอยเราก็มีติดตรงนี้ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับผมเราจัดให้จากโชว์รูมนะครับแล้วก็ราวหลังคาตัวนี้เนี่ยเป็นงานมาจากมากับรถเลยนะครับผมสำหรับราวหลังคาตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมนี่เลย โอ้โหหล่อหล่อนะครับผมคันนี้สีเทาดำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นบันไดข้างเนี่ย กับรถติดมาจากอ่าโรงงานเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะ อ่านะฮะแล้วก็มาถึงส่วนของเอ่อด้านนี้นะครับผมด้านนี้เนาะก็จะมีในส่วนของงาน roll bar หรืองาน sport bar นั่นเอง อันนี้คืองาน จากอ่าโรงงานนะครับผมตัวนี้นะเป็นงานจากโรงงานตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้ก็มีงานของ Y เหมือนกันเห็นไหมครับผม นี่นะครับ โอ้ดูล้อนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่เหยียบขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ เหยียบขึ้นไปเวลาหยิบของนะ เวลารถสูงๆแบบนี้ก็จะขึ้นได้ง่ายนะฮะแล้วก็ไฟท้ายตัวนี้โหลูกค้าขอเปลี่ยนมานะครับผมลูกค้าเนี่ยจะขอเปลี่ยนมาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะปกติของเขาเนี่ยจะไม่เต็มระบบแบบนี้นะครับผมนะแต่ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนมาแบบเต็มระบบเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของด้านท้ายเนาะแล้วก็ใน ส่วนตรงนี้นะฮะนี่เลยฝาปิดของเขาจะจัดมาชุดของดำด้านนะครับผมดำด้านตัดกับสีเทานะครับผมดำด้านกับสีตัดกับสีเทานะนี่อาดูด้านหลังสวยๆนี่เลย โอ้โห แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนโลโก้ใหญ่ๆ และก็กล้องของเขาเนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นี่เองนะครับแล้วก็จะมีด้านบนตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของอ่า ไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้จะมีที่ล็อกเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเราเวลาเราเปิดเดี๋ยวใช้มือเปิดมือเดียวได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะตรงนี้เนี่ยจะมี Easy Lift นะฮะคือตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ง่ายขึ้นนะครับผมเวลาเปิดปิดท้ายกระบะนะแล้วก็เวลาเราไปแคมปิ้งหรืออะไรต่างๆนะครับผมเราสามารถนี่เลย มี ที่ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับผมต่อปลั๊กสามตาใช้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะไม่ต้องกลัวเลยหรือว่าไฟแสงสว่างได้นะครับผมเห็นไหมด้านหลังของเรานี่คือ อวางของได้เต็มเลยทีเดียวเพราะว่ากระบะท้ายของเราทำได้กว้างขึ้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราพามาดูด้านล่างกันบ้างดีกว่าก่อนไปด้านล่างนะครับผมนี่ฮะงานกันชนเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นงานกันชนเหล็กนะครับผม โอ้โหค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียวเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ห่วงโอเมก้าใช้งานลากงานได้จริงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ฮะไฟ แอล อี ดี นะครับผมก็มีตัวกันให้นะครับเพื่อกันแตกนะครับ นี่เลยฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของพวกลากเรืออะไรต่างๆเราสามารถมาต่อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะงานสวยๆแล้วก็ด้านล่างนะครับผมด้านล่างนี่ฮะใส่ก้อนรองมานะครับผมใส่ก้อนรองขนาดสองนิ้วมานะครับนี่ฮะแล้วก็โช้คของเขาจะอยู่ด้านนอกนะครับผม โช้คอยู่ด้านนอกจะดียังไงนะครับผมเวลาเราเข้าโค้งอะไรต่างๆโช้คเนี่ย จะจะช่วยอ่ะ เสถียรภาพตัวรถได้ดีขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ อ่านี่ครับ โอ้โหรถหล่อๆแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ฮะเราดูรอบๆคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในว่าด้านในคันนี้เป็นยังไงบ้างกับขุมกำลังรถคันนี้นะครับเป็นอ่า Wildtrak ก็จริงนะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับสำหรับตรงนี้นะครับผม นะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ นี่ฮะบานหน้าด้านของเขานะครับผมด้านในของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของเป็นหนังเย็บสีส้มแบบนี้นะผมเป็นหนังเย็บสีส้มแบบนี้นะและก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหนังเย็บสีส้มเหมือนกัน นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ในตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอร์ด้านหลังเนาะเวลาคนขึ้นมาด้านหลังแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวร้อนมากนะครับผมเพราะว่าจะมีช่องตรงนี้เนี่ยช่วยระบายแอร์ให้เราเย็นขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของเอ่อ ที่อ่าปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าชาร์จพวกโน้ตบุ๊กต่างๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้เลยนะครับผมทุกคน นี่ภายในของเขาเนี่ย Wildtrak เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วเวลาคุณผู้หญิงหรืออ่าคนตัวเล็กนะครับผมก็สามารถเหยียบอ่า บันไดข้างแล้วก็ นี่เลยจับขึ้นแล้วก็ขึ้นได้ง่ายนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม ส่วนด้านหน้าคันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะปิดแอร์ก่อนนะ ส่วนด้านหน้าคันนี้นะฮะพอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยพบกับความหรูหราของตัวรถเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะเล่นเป็นสีดำตัดกับสีส้มนี่ฮะเดินด้ายสีส้มสวยๆนะครับพร้อมกับมือเปิดแบบใหม่นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเปิดปิดฝาถังน้ำมันหรือล็อก ประตูที่ตรงนี้นะครับผมเป็น center lock นะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของพับกระจก ไฟฟ้าแล้วก็ล็อกกระจกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของปรับกระจกซ้ายขวานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาถึงเบาะของเขานี่ฮะนำเสนอเลยทีเดียวสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับนี่ฮะ ปรับแบบหกทิศทางนะครับผมพร้อมกับเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนฮะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีงานปักนะครับผมเป็นงานปักเดินด้ายสีส้มนะเขียนคำว่า Wildtrak นั่นเองนะครับนี่เลย อ่าเป็นไงกันบ้างครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านั่นเองนะครับผมด้านหน้าตัวนี้นะฮะเราก็มาตรงนี้เลยตัวนี้ก็จะมีส่วนที่วางแก้วนะฮะตัวนี้มาที่วางแก้วเรียบร้อยนะ นี่เลยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเปิดปิดไฟหน้าออโต้แล้วก็ตรงนี้นะครับกดลงไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ด้านล่างที่เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพรายน้ำนั่นเองหรือว่าปรับแสงสว่างหน้าจอให้สว่างหรือลดลงตรงนี้ได้เลย และเวลาเราบรรทุกของเยอะหรือรถเราสูงไฟหน้าเราเนี่ยไปแยงตารถข้างหน้าเราสามารถปรับไฟตรงนี้ลงมาได้นะครับนี่นะฮะ นี่เลย แล้วก็รุ่นนี้จะเป็น Push Start มาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่รุ่น XLT นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาสี piano black สีดำสวยๆนะครับผม หน้าจอตัวนี้นะครับผมจะหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ นี่เลยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกฟังเพลงได้อะไรต่างๆ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมนูได้ตรงนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นในส่วนของอาช่วยเตือนไม่มีช่วยเตือนออกนอกเลนนะครับผมสำหรับคันนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็คนะ ก็จะมีส่วนของ Cruise Control ขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็เพิ่มเสียงเบาเสียงของตัวรถนะครับ นี่ฮะพวงมาลัยเบาะพวงมาลัยหนังของเขาเนี่ยจะจับแล้วแบบถนัดมือมากนะครับผมจะออกด้านๆนิดนึงนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีส้มโอ้โหเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของ wildtrak ของเขาอยู่แล้วด้วยนะครับผมสำหรับงานสเปคแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ฮะด้านบนของเขาตัวนี้จะเป็นในส่วนของ wildtrak นั่นเอง จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ แล้วก็ในส่วนของ Android Auto ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของอ่านี่ฮะ จะปักอ่าจะสกรีนคำว่า wildtrak ที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับผมนี่นะอ่าสามารถเก็บของที่ตรงนี้ได้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมทุกคนฮะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมจะมีในส่วนของที่ชาร์จ wireless ที่ตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ หัวเกียร์ของเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็นี่เลยเห็นไหมฮะ จะเชื่อมต่อในส่วนของเอ่อแผนที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ไม่ต้องละสายตานะ เพื่อจะมาดูโทรศัพท์ ก็คือดูที่ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเกียร์ตรงนี้นะฮะ จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผม รีดแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะ นี่คือกุญแจของเขานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม แล้วก็ในส่วนของนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโหมดการขับขี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมนะ เห็นฮะ พอปรับโหมดการขับขี่ก็จะมีโหมดประหยัดน้ำมัน โหมดปกติอะไรต่างๆ ที่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเราจะขับรถเนี่ยเรามีโหมดต่างๆ แล้วก็พวกการลื่นไถลนะครับ อ่า นี่เลย ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับเจ้าตัว wildtrak นะครับผมเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับผมสำหรับรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับตัว wildtrak เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ยังไงผม Eddy นะครับผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงผมก็เป็นช่อง Eddy no.one นะครับผมแล้วก็ช่อง Eddy no.one Ford นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผมยังไงแล้ว อี พี นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับยังไงขอบคุณมากจริงนะครับขอบคุณครับ